วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการรีโนเวทบ้านมือสองนั่นแหละนะ
อ่าดูเราแล้วเนี่ยมีแรงบันดาลใจอยากจะซื้อบ้านเก่ามารีโนเวท
อ่า
ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ง่าย
อย่างที่คิดบ้านมือสองของกสิกรไทยเนี่ยเขาเรียกว่าคัดคุ้มครบมาแล้วนั่นเอง
อืม
เรียกว่าทาวน์เฮาส์สามชั้น
อืม
นะครับสภาพพร้อมอยู่
คือถ้าสมมติว่าเราเอ่อซื้อเฟอร์นิเจอร์มาวางเนี่ยมันก็เหมือนก็อยู่ได้เลยนะ
สวัสดีครับ The Roommaker นะครับเห็นพวกเราสองคนนะครับแล้วก็ตากแดดแบบนี้นะวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการรีโนเวทบ้านมือสองนั่นแหละนะขึ้นชื่อว่าการรีโนเวทอ่ะมันก็ต้องทำกับบ้านที่เป็นบ้านเก่าบ้านอยู่อาศัยไปแล้วนานๆเราก็จะเรียกว่าบ้านมือสองนั่นแหละแต่มาเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าใครที่ดูรายการ
ครับผม อ่า ใช่ ครับ
Roommaker แล้วเจอ Roommaker ป้ายยาไปเยอะว่าเฮ้ยโหทำไมพวกเองทำง่ายนี่
ครับ ดูเราแล้วเนี่ยมีแรงบันดาลใจอยากจะซื้อบ้านเก่ามารีโนเวท
อ่า
ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ง่าย
อย่างที่คิด
อย่างข้อแรกเลยก็คือเรื่องของเงินยกตัวอย่างอย่างฟางเนี่ยเวลาไปซื้อบ้านมานะครับเวลาซื้อบ้านมือสองมา
ครับ ใช่ ไปกู้เหรอ
เราอ่ะก็จะกู้ได้แค่ตัวบ้านนึกออกป่ะ
อ่าถูก
อ่าเรากู้ตัวบ้านเนี่ยอันนี้มันกู้ได้ดอกเบี้ยบ้านปกติเรารับได้แต่พอสมมติฟางจะไปตกแต่งสมมติใช้เงินสักล้านห้า
เออ เออ เพื่อมารีโนเวท
เงินตัวเองล้วนๆข้อสองคุยข้างในดีกว่าเพราะนี้ฝ้าขึ้นหน้าละ
ไปคุยกันต่อข้างในดีกว่าร้อน <laughs>
อย่างที่สองเลยก็คือในเรื่องของการทำคุณต้องดิวหลายปาร์ตี้มาก
ครับ อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบ
โอเค
ช่างผู้รับเหมา
อ่ะ
คุยกับเพื่อนบ้านคุยกับเขตเทศกิจคือมันมีปัญหาหลายอย่างมากในการที่ทำบ้านเสร็จหนึ่งหลังเวลาเราไปเจอรีโนเวทเสร็จแล้วเขาขายที่เขาจะบวก
โอ้โห
upsize ราคาไปเนี่ยคนถึงยอมจ่ายเหมือนเป็นการซื้อเรื่องของปัญหาทั้งหมดนี้ไป
อ่ะก็คือว่าจ่ายเงินแลกความสะดวกสบายนั่นแหละ
ครับ ใช่และความสะดวกสบายนะครับก็อย่างที่สามครับคืออะไรครับ
อืมซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าบางทีเห็นเราอะซื้อเก่งทำเก่งขายเก่งใช่ไหมแต่บางทีคุณผู้ชมดูอยู่อยากซื้อแค่บ้านสักหนึ่งหลังมันจะต้องเลือกที่มันดีไปเลยทำเลตอบโจทย์ไหมใกล้ที่ทำงานไหมสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นยังไงมีห้างไหมอย่างเงี้ยแต่วันนี้นะครับเราพามาอยู่ในบ้าน
อืม ใช่ มันมัน
Roommaker ไม่ใช่อะไรจะมาหลอกพาเพื่อนๆดูว่า
ใช่
Roommaker เนี่ยก็ปัจจุบันนี้ก็คือขึ้นบ้านใหม่อีกแล้วนะครับการซื้อทั้งเช่าบ้างขายบ้าง
ครับ อ่า
ปะปนกันไปแต่บางทีเห็น Roommaker ทำเหมือนมาเหมือนง่ายแต่ไม่ใช่อะไรเรามีประสบการณ์แต่ในพื้นฐานเดิมในการรีโนเวทบ้านก็คือสภาพดี
ครับ อืม
ทำเลไม่แย่โครงสร้างอะไรต่างๆตามหลักของ Roommaker เวลา Roommaker จะซื้อบ้านมือสอง Roommaker ก็ต้อง
อืม อืม มีการตรวจสอบ
ตรวจสอบซื้อบ้านที่โครงสร้างดีอ่าแล้วก็เราก็มาทำอะไรใหม่คืออย่างเช่นด้านหลังแล้วเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นการทุบกำพงกำแพงทำอะไรใหม่เดี๋ยวมันทำได้หลังจากนั้นแต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ได้มีประสบการณ์ซื้อบ้านแค่สักหลังเดียว
ครับ อ่า ใช่ใช่ อ่า ถูกถ้าคุณจะไปซื้อบ้านที่มันสำเร็จรูปอยู่นอกเมืองก็ไกลเกินไป
อ่า อ่ะ
มันมีอะไรบ้างไหมในเมืองที่คุณพอจะซื้อได้แล้วสำเร็จรูปแบบคุณไม่ต้องมาทำอะไรวุ่นวายขนาดเนี้ยแบบพอที่จะอยู่ได้เลย
อืม ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันครับผม
ครับ และอย่างที่เราบอกนะครับว่าตัวช่วยของคุณผู้ชมมาถึงแล้ว
ครับผม อ่าก็คือ
ตัวช่วยของคุณผู้ชมไม่ใช่ Roommaker นะ
ใช่ใช่
เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขา
เฮ้ยปกติเวลาเรามาดูบ้านที่เป็นแบบว่าทรัพย์ของทางธนาคารที่เขาแบบว่าปรับพร้อมที่จะขายเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นอยู่ชานเมืองเนาะ
ครับ เมื่อกี้บ้านของ Roommaker นะเราซื้ออยู่ในโซนเอกมัยปรีดี
ครับ
มันใช้เวลาเดินทางมาสิบนาทีเอง
สิบนาที
เออไม่ได้ไกลคือเราอยู่ตรงโซนเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยที่เราพูดไปตั้งแต่ตอนต้นเนาะว่าจริงๆการซื้อบ้านทำไมคุณจะซื้อบ้านมือสองอ่ะอย่าไปซื้อเลยถ้าทำเลมันไม่ดีสิ่งที่เราพามาเป็นตัวช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยคือบ้านมือสองจากธนาคารกสิกรไทยวันนี้เราก็จะมาพาชมบ้านด้วยบ้านมือสองของกสิกรไทยเนี่ยเขาเรียกว่าคัดคุ้มครบมาแล้วนั่นเองว่าราคาของสภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับในหนะตรงๆในเว็บไซต์เลยขายอยู่ที่ห้าล้านเจ็ดราคาดีมาก
เลียบด่วนครับ ครับ อืม อ่าก็อืม ใช่ อืม อืม ครับ ห้าล้านเจ็ดเอ้ยโอเคนะ
เรียกว่าทาวน์เฮาส์สามชั้น
อืม
นะครับสภาพพร้อมอยู่ข้อมูลที่คุณจะต้องการรู้ในเบื้องต้นและความลึกของข้อมูลเนี่ยจริงๆมีอยู่ในเว็บของกสิกรไทยหมดแล้วนะครับเช่นเรื่องอะไรอ่ะพื้นที่ใช้สอยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ ตารางวาเนาะมีสี่ห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำนะครับรีโนเวทเสร็จแล้วนะอันนี้คือรีโนเวทมาแล้วปรับปรุงมาสวยงามทาสีใหม่พร้อมเข้าอยู่เนี่ยห้าล้านเจ็ดมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ อ่า ที่เราเดินเข้ามานี่กระเบื้องนี่คือเขาทำเรียบร้อยแล้วนะ
ครับกระเบื้องมีความใหม่สวยงาม
ปูแกรนิโต้สีขาวใช่ก็เป็นอะไรที่กลางๆครับคือถ้าเกิดเข้ามาอยู่ยกเฟอร์มาตั้งได้เลยอันนี้ก็คงเซตไว้มีปลั๊กก็คือทีวีแปลน
อ่าตรงนี้เป็นทีวี cabinet
ใช่ฝั่งนี้ก็เป็นเฮ้ยเขาวางไว้แล้วเนี่ยโซฟาอยู่ตรงกลางนะครับ
อ๋อกลางจากอะไรก็คือว่าลองดูจากตัวปลั๊กไฟเนาะ
อ่าปลั๊กไฟ อันนี้ก็คนซื้อบ้านแบบเนี้ยเขาก็จะมีครัวสองอันนะ
อืม
ข้างข้างข้างในก็จะเป็นแบบเขาเรียกเป็นแผนที่เป็นส่วนเตรียมด้านนอกก็จะ
โอเค อาจจะเป็นต่อเติม
ใช่เนี่ยมันมีพื้นที่
มาดูนิดนึงก็ได้ไหมดูได้
พื้นที่ต่อเติมให้อันเนี้ยข้อดีคือถ้าต่อเติมเป็นครัวไทยมันไม่ต้องมาทำเสาพื้นละ
ครับ
คือเทไว้หมดแล้วเนี่ยสามารถทำโครงหลังคาอะไรต่อได้เลยไอ้พวกรอยพวกนี้ไม่ต้องตกใจเขาเรียกว่าเป็นการแยกโครงสร้าง
อ๋อ อ่าฮะ
คือในตัวบ้านกับอันเนี้ยมีการแยกโครงสร้างเขาก็จะเว้นตรงนี้เอาไว้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกเนาะ
อืม ครับ
คือพวกกระบ้งกระเบื้องเนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนละมันถือว่ามันใช้ได้ครับ
อืม โอเค ต้องบอกว่าอันนี้เป็นบ้านอายุสิบเอ็ดปีนะครับที่สภาพถือว่าเออผมว่าคุ้มค่าในการ
อืม คุ้มค่าเดี๋ยวลองไปดูชั้นสองกัน
บันไดนะครับเป็นไม้จอยนะเป็นไม้ประสานนะครับแล้วก็เป็นไม้จริง
เป็นไม้จอยแต่แต่ดูลักษณะน่าจะเป็นมีการขัดทำสีใหม่
อ่ะ
เนาะน่าจะเป็นอยู่สองส่วนมันจะมีแอเรียตรงนี้นิดนึงนะครับห้องอเนกประสงค์
ข้างหน้าบ้านก็จะมีพื้นที่ที่เป็น
อ่า
Family Room นะครับ
ใช่
ไว้สำหรับที่ว่าเผื่อคุณอยากจะทำตรงนี้เป็นกึ่งกึ่งโซนนั่งเล่นโซนดูหนังโซนทำงาน
อืม ถ้าบ้านสเกลอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้มีห้องนั่งเล่นสองห้องขนาดนั้นอาจจะเป็นแบบมุมทำงานเห็นป่ะมันมีปลั๊กก็วางโต๊ะวางอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ด้วยโครงการมันมีการทำดีไซน์ที่มันคิดเวลาที่เราสังเกตเห็นมันจะมีพวกระแนงเห็นป่ะ
อ่า โอเคอ่ะมองไปข้างนอกจะเห็นว่ามีระแนงทำตรงแปลว่าตอนนี้เป็นระแนงเดิม
ใช่บ้านหลังนี้ถูกทำแต่ว่าอันนี้จะถูกถูกทาเป็นสีขาวมั้งรู้สึกที่มันต่างไปเจตนาก็คือมันถูกเอาไว้บังคอยร้อนแหละแล้วเดี๋ยวมีห้องด้านหลังห้องนึง
ครับ อืม
ครับ
ห้องนอนที่อยู่ในชั้นสองนะครับ
เออจริงๆก็เป็นห้องนอนที่ ข้อดีคือมันเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวเนาะ
ซึ่งต้องบอกว่าขนาดของเตียงเนี่ยวางใหญ่ได้เลยเนาะหกฟุตก็ได้นะครับ
อืม
king size ได้เลยนะครับ ซึ่งนี้ก็ห้องน้ำค่อนข้างสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ
อ่ะ คือคือมีกระจกไอเนี้ยกระจก shower กั้นอาบน้ำมาคือใช้งานจริงได้ดีอะไรเงี้ยอ๋อ
อืม
ตอนนี้ก็ข้างบนก็จะมีสองห้องนอน
ครับ
เนาะก็เอาไปดูห้องหน้าก่อนอ่า
ห้องหน้าห้องหน้าห้องหน้า
น่าจะเป็นชั้นสองอ่ะเป็น master bed
ครับ
ใช่ไหมเพราะมีห้องน้ำในตัวข้างบนก็อาจจะมีห้องลูกๆหรือทำบ้านเป็นสำนักงานอะไรนี้ก็ work นะ
อ่า work work
เนาะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพื้นแบบที่ว่ามีผิวสัมผัสที่ soft ลงมานะครับ ไม่ใช่กระเบื้องนะ อันนี้นะครับ แล้วก็เดินแล้วนุ่มสบายเท้านะ อ่าเดี๋ยวเราไปพูดห้องนู้นกันดีกว่า
อ่าอันนี้ก็คือเป็นห้องของชั้นสามอีกห้องหนึ่งนะครับห้องทำงานได้เป็นห้องนอนเด็กได้อะไรเงี้ยที่สำคัญคือด้านหลังมันไม่มันไม่ติดกับอะไรด้วยมันมีระยะห่างที่เป็นแบบเกือบยี่สิบเมตรอะไรเงี้ยครับที่จะเป็นบ้านหลังอื่นอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่รบกวนกันไม่ได้ใกล้เกินไปแล้วก็ชั้นสาม
อ่า อ่า อ่า
สองห้องเนี้ยมันจะจอยกันอ่ามันก็จะมีห้องน้ำจะสังเกตเห็นว่าห้องน้ำเขาอยู่ใน calling เดียวกันนะ
อ่าฮะ
อยู่ในแนวเดียวกันหมดเพื่อ
อ่าเป็นข้อดีเนาะ
ใช่เพื่อ save ในเรื่องของการ service ของท่อต่างๆครับอ่า
งงไหมเดี๋ยวก่อนนะเผื่อเผื่อคนงงก็คือห้องน้ำถ้าดูจากแปลนอยู่ในช่องเดียวกันหมด
อ่า
มุมซ้ายด้านหลังของตัวบ้านนะครับข้อดีของมันก็คือท่อน้ำเนี่ยมัน
ครับ อืม
service ที่เดียวต่อให้รั่วมันก็จะรั่วที่จุดเดียว
ใช่ รั่วก็รั่วอยู่ในห้องน้ำนี่แหละเนาะ
อ่าแต่อันนี้ไม่มีรั่วเนาะไปไปสรุปกันข้างล่างกันครับสรุปของบ้านหลังนี้
อ่า อืม
ผมตั้งชื่อว่าบ้านห้าล้านเจ็ด
เฮ้ย
ที่ได้คุณภาพเหมือนบ้านแปดล้านอย่างนี้ได้ไหมแต่สภาพของบ้านที่เราพามาให้คุณผู้ชมดูในวันนี้หวังว่าภาพจะเล่าเรื่องไปอยู่แล้วอ่ะคุณไปต่อภาพเอาเองเช่นที่จอดรถกว้างไหมจอดได้สองคันอย่างเงี้ยปูพื้นกระเบื้องมาแล้วมีการตกแต่งอะไรต่างๆไปแล้วใหม่สวยงามหน้าตาบ้านมีการทาสีใหม่ด้วย
ครับ อ่า อ่าฮะ จริงๆที่ดูในเว็บมีหลายสเกลนะ
ใช่ใช่
เออคือคือบางหลังก็ต้องบอกว่าทรัพย์จากธนาคารมันมีข้อดีข้อเสีย
ถูกครับ
มันอาจจะมีหลังที่สมบูรณ์ก็มีหลังที่ตามสภาพก็มีแต่ตามสภาพก็จะได้ราคา
เพราะเราเชื่อว่าก้าวแรกที่คุณจะตัดสินใจซื้อบ้านมันคือเรื่องของงบประมาณโปรโมชั่นความคุ้มค่านะครับวันนี้นะครับทางบ้านมือสองกสิกรไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดแคมเปญเป็นโปรแรงๆเลยนะครับเรียกได้ว่าคุ้มคูณสามไปเลย
อืม ใช่ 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 อือหือ ครับคุ้มที่หนึ่ง
ต้องบอกว่าอันนี้คือคุ้มที่สุดแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าอ่ะหนึ่งคือฟรีค่าโอนสูงสุดถึง
อ่า ครับ
สามแสน บาทแล้วก็จะมีการที่ว่ามีส่วนลดพิเศษให้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์และมีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษอีกนะครับถึง
ครับ ครับ
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนานหนึ่งปีนะสามารถกู้ได้สูงสุด
อ่า ครับ
หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ในบ้านมือสองและอันนี้สำคัญสุดท้ายของคุ้มที่หนึ่งก็คือถ้าหากกู้ไม่ผ่านยินดีคืนเงินมัดจำคุ้มที่สองครับ
ครับ ตะกี้หนึ่งเหรอ
เมื่อกี้หนึ่ง
ตะกี้ประมาณเจ็ดนะ ตะกี้ประมาณเจ็ด
หนึ่งไม่ก็คุ้มแล้วเรียกได้ว่าคุ้มที่สองเนี่ยเมื่อซื้อทรัพย์นะครับอ่ะเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโซลาร์วาล์วนั่นเองนะครับเขาจะมี
ครับ อืม
solar roof จาก พี เอส ไอ เนี่ยมูลค่าประมาณ
ครับ
หนึ่งห มื่นสี่พันเก้าร้อย ให้ก่อนเลยนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปติด
อืม อืม
solar roof ที่เป็นแบบแบบ full system จริงๆนะครับเขาก็จะมีส่วนลดพิเศษให้จากการที่คุณผู้ชมไปทำเป็น
อืม
solar roof แบบเต็มระบบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ก็คือเหมือนเป็น
หนึ่งแสนสองหมื่นประมาณนี้
อ่าเหมือนเป็นเหมือนเป็น partner กัน แล้วคุ้มที่สามอ่ะ
คุ้มที่สามเนี่ยจริงๆ <laughs> จริง ๆ เหมือนเราอะ
ยังไง
เราเรียกว่า friend get friend ดีกว่า
Friend get friend อันนี้ได้ยินมาบ่อย คือคือเหมือนเป็นการที่แนะนำเพื่อนต่อ
อ่าอ่าอ่า ใช่
ไม่ใช่เพื่อนได้เพื่อนอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอเค ยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตากล้องในออฟฟิศเรา
โอเค friend get friend ยังไง
อ่ะถ้าคุณมีคนแนะนำเนี่ยคุณก็จะได้เรียกว่าบัตรกำนัลนะครับเป็นบัตรกำนัลของขวัญจากเซ็นทรัลนั่นเองนะครับมูลค่าห้าพัน
อ่า อ๋อ สมมติพี่แบบ อ่า ซื้อแล้วพี่แนะนำฟังต่อพี่ได้ห้าพัน
อ่ะ ห้าพันเอาไปซื้ออะไรหม้อหุงข้าวผ้าเช็ดตัวของเข้าบ้านจิปาถะโคมอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะนะเว้ยเห็น
โอ้โห ใช่ไหม เพลินเลย
Roommaker พูดคุ้มคูณสามมาซะยืดยาวเติมเนื้อเรื่องไปให้นอกเหนือจากสคริปต์ไม่ใช่อะไรอยากให้คุณผู้ชมไปเติมภาพเอาต่อเองว่าเฮ้ยมันน่าสนใจจริงๆแล้วก็จะได้เปิดใจกับการที่ว่าบางทีคนบางคนอาจจะค้นหาทรัพย์ในเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์อยู่แล้วคุณลองดูของกสิกรไทยก็ได้นะครับ
ครับ อ่า ใช่ ใช่ ถูกต้องรีบบอกเลยว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันมีกำหนดหมดอายุนะครับไม่ใช่
ใช่ครับ ตั้งแต่วันนี้เนาะจนถึงประมาณ
เออ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะเราพูดกันไปในบรรยากาศของวันนี้คือบ้านพร้อมที่พร้อมเข้าอยู่เนาะอ่ะอันนี้ก็มีนะครับแต่ถ้าในรูปแบบอื่นๆก็มีนะครับบ้านพร้อมตามสภาพก็มีนะหรือว่าบ้านรูปแบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเดียว
ใช่ครับ อืม ใช่ อืม ใช่
ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมแบบนี้
คอนโด
คอนโดมีที่ดินเปล่าก็มีบางทีอยากจะซื้อไปทำเกี่ยวกับธุรกิจเช่นโกดังโรงงานอพาร์ตเมนต์
โกดัง เอาเป็นว่ามีทุกอย่างที่เป็นอสังหาครับ
และย้ำอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยเขาคัดทำเลดีๆมาให้แล้วที่สำคัญมีทั่วประเทศไม่ใช่แค่เฉพาะกรุงเทพนะจ๊ะ
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามีโปรโมชั่นมีส่วนลดดีๆรออยู่อีกเพียบเลยนะครับแคมเปญน่าจะสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับเราเปลี่ยนพื้นที่กันบ้างไหม
ครับ ครับ อ่ะ โอเค
เดี๋ยวคนจะบอกว่าแบบ Roommaker ยืนอ่านสคริปต์อยู่หลังกล้องแค่มุมเดียว <laughs> หวังว่าวันนี้จะได้ไอเดียหรือบางคนปิดคลิปมาตั้งแต่เห็นโปรโมชั่นแล้ว
ครับ เหมือนโฆษณาสมัยก่อนตอนจบตัว เฮ้ย ฟางจะรีบไปไหนอ่ะ เดี๋ยวต้องรีบไปจองกสิกรก่อนนะ
แต่ต้องบอกว่าวันนี้เปิดโลกของ Roommaker จริงๆนะครับว่าบ้านมือสองอายุ สิบเอ็ด ปีเฮ้ยบ้านใหม่ๆพร้อมอยู่ก็มี
ครับ ใช่
อ่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะมันค้นหาบ้านง่ายค้นตาม
อ่า
location ก็ได้ค้นตามราคาค้นตามประเภทบ้านก็ได้
รูปเยอะ มีรูปให้ดู
อ่ารูปชัดเจน
มีราคามีสเปคให้ดู
ราคาชัดเจน
ถ้า
อ่าราคาไม่โดนหลอก
ทีนี้มาละ ถ้าสนใจเนี่ย
ป้ายยามาเยอะแล้ว
อ่า สนใจเนี่ยทำไงครับ
อย่างนี้คือเข้าที่เว็บไซต์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปกดดูใต้แคปชั่นหรือ description ข้างล่างก็ได้นะจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เนาะพอเข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็ไปเลือกทรัพย์ผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับหรือว่านัดดูทรัพย์ผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับ
อืม ครับ อ่า อืม อ่า พอจบแล้วก็นัดออนไลน์อยากดูของจริงก็นัดมาดูกัน
อ่ะนี่ ท่องหรือหรือผมจะท่องได้เลยก็คือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมศูนย์สอ
ศูนย์สอ
แปด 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 แล้วกด ศูนย์สี่ นะครับอ่ะก็สอบถามอะไรต่างๆได้
ใช่
อย่าลืมนะครับวันนี้บ้านมือสองของกสิกรไทยเนี่ยเราเรียกได้ว่าคัดคุ้มครบ
ใช่
เนาะ
ก่อนจะซื้อบ้านเปิดใจหาข้อมูลทุกรูปแบบแล้วก็หาบ้านที่เหมาะกับคุณในช่วงเวลานั้นๆครับผม
ถูกครับ อ่าอย่าลืมนะว่าบ้านคือคุณอยู่อาศัยไปทั้งชีวิตนะครับเนาะก็เราก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยและการที่
อืม
Roommaker วันนี้
เอาข้อมูลมาบอกกัน
ยอม เปิดใจเดินทางมาถ่ายทำกันแล้วก็เอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงฝากคอมเมนต์ลงมาหน่อยนะครับ
ใช่ ครับผม ครับ
แล้วก็กดไลค์คลิปนี้หน่อยฝากกด Subscribe Roommaker ไว้ในทุกๆช่องทางนะเผื่อโอกาสหน้ามีโปรโมชั่นดีๆ
ครับผม
อะไรที่เป็นประโยชน์กับคุณอีกเราจะได้มาพูดกันนะครับวันสำหรับวันนี้ผมและพี่หินและ
ใช่
Roommaker
สวัสดีครับ สิบนาทีถึงเซ็นทรัลอีสต์วิว
แต่เราต้องนัดกันก่อนนะ พี่พูดอะไรอะไอ้ตากล้องแม่งต้องตามไม่ได้
ครับ
มันจะเดือดร้อนเอานะ
insert ในอินเทอร์เน็ตมี
อ๋ออินเทอร์เน็ตอ๋อโอเคมืดบุกรุกมิฉะนั้นถูกดำเนินการตามกฎหมายชิบหายแล้ว
อ่า เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ